ปรมาจารย์วิถียุทธใบหน้าอาวุโสหลีแปรเปลี่ยนกระทันหันความขุ่นเคืองก่อนหน้าสลายสิ้น ในเวลานี้แม้แต่เฉินจินหลงและคนอื่นต่างก็ตระหนักได้ว่าสถานการณ์เริ่มไม่ถูกต้องแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังรับชมฉากนี้ทุกคนจึงเข้าใจได้ทันทีว่าเหตุใดชายหนุ่มชุดม่วงจึงดูมั่นใจนัก ไม่ต้องสงสัยเลยว่าตัวตนของชายหนุ่มชุดม่วงผู้นั้นสูงส่งและพิเศษยิ่ง แต่สิ่งที่ทำให้เฉินจินหลงและคนอื่นสับสนก็คือตัวตนอันสูงส่งเช่นนี้เมื่อเผชิญหน้ากับซูอี้กลับแสดงท่าทีเคารพ มองเห็นชายชราร่างผอมดวงตาหวงเฉียนจอวินเบิกกว้างพลางกล่าวขึ้นที่ซูนั่นมันชาวประมงที่เราเห็นเมื่อตอนลงเรือไม่ใช่หรือ เขาเขาเขาเป็นปรมาจารย์วิถียุทธจริงหรือไม่แปลกใจที่เขาจะตกตะลึงครั้งอยู่ที่ท่าเรือซูอี้ชี้สุ่มออกไปและกล่าวว่าชายชราร่างผอมที่กำลังล้างอวนจับปลาริมแม่น้ำเป็นปรมาจารย์วิถียุทธ ทว่าหวงเฉียนจอวินไม่เชื่อโดยคิดว่าซูอี้เพียงชี้ส่งเดชความแตกต่างในการรับรู้และตัวตนเป็นเหตุนำพามาซึ่งอคติและความขัดแย้ง ใครจะคาดคิดว่านี่คือปรมาจารย์วิถียุทธตัวจริงหวนนึกถึงเรื่องนี้หัวใจของหวงเฉียนจอวินปั่นป่วนในที่สุดก็เข้าใจความหมายขององค์การมีตาหามีแววไม่โง่เขลาราวกับถูกใบไม้บังตา ได้ยินถ้อยคำหวงเฉียนจอวินเฟิงเสี่ยวเฟิงและคนอื่นล้วนตกตะลึง ปรมาจารย์วิถียุทธการดำรงอยู่เหมือนกับมังกรสวรรค์ตัวตนเช่นนี้ในมหานครอวิงเหอเรียกได้ว่าเป็นยักษ์ใหญ่ที่กระทืบเท้าหนึ่งครั้งสั่นสะเทือนสามหน คารวะคุณชายซูหลังจากที่จางตั้วและคนอื่นเข้ามาพวกเขาก็เดินตรงไปทักทายซูอี้ ครั้งที่อยู่บนเรือพวกเขาล้วนเห็นท่วงท่าเพลงดาบไร้เทียมทานเหนือปรมาจารย์ของซูอี้ เป็นดาบนั้นที่ช่วยเหลือโจจือหลีและทุกคนไว้ดังนั้นเมื่อมีโอกาสพบเจอซูอี้อีกครั้งแล้วว่าจะไม่ให้เกียรติได้อย่างไร ผู้เฒ่าชรามู่จงถิงคารวะคุณชายซูชายชราร่างผอมก้าวมาด้านหน้าด้วยรอยยิ้มประสานมือคารวะขึ้นกล่าวคำออก ครั้งซูอี้และคนอื่นมาถึงหน้าประตูภัตตาคารกำเนิดสมบูรณ์เมื่อเห็นโจจือหลีและชิงจินถูกดูดความสนใจมู่จงถิงจึงงอดถามไม่ได้ จากคำอธิบายของโจจือหลีเขาจึงได้ทราบเรื่องราวเกี่ยวกับความเลิศล้ำของซูอี้ในการพลิกผันสถานการณ์บนเรือจึงรู้สึกชื่นชมบุรุษหนุ่มอย่างท่วมท้น และเห็นทุกคนทำความเคารพซูอี้ในเวลานี้ใครบ้างจะไม่รู้ว่าสถานการณ์ได้เปลี่ยนไปแล้ว รับชมฉากนี้ทำให้ทุกคนตาพร่ามัวทั้งอารมณ์ยังปั่นป่วนยิ่ง และเห็นดังนั้นนายหญิงช่วยอวินประสานมืออย่างเร่งรีบถ้อยคำสุภาพกล่าวออกกลายเป็นว่าท่านมู่อยู่ที่นี่ขออภัยที่ข้าน้อยไม่รู้มาก่อนจึงไม่ได้ออกมาพบเป็นการส่วนตัวโปรดท่านมู่ให้อภัย มือและเท้าอาวุโสหลีเย็นเยียบใบหน้าซีดขาวไร้สี มู่จงถิงผู้ว่าเขตปกครองยงเหอ ปรมาจารย์วิถียุทธขอบเขตหลอมกำเนิดขั้นที่สองจากห้าขั้น ใครบ้างจะไม่รู้จักเขา ฟังคำแนะนำข้าการตัดลิ้นสมควรเป็นการลงโทษเบาที่สุด ไม่เช่นนั้นแม้แต่ตัวข้าก็ไม่อาจรักษาภัตตาคารกำเนิดสมบูรณ์ของเจ้าไว้ได้ มู่จงถิงหันมองนายหญิงช่วยอวิน ถ้อยคำกล่าวออกแฝงความใน นายหญิงช่วยอวินกระวนกระวายใจดวงตาคู่งามเหลือบมองชายหนุ่มในชุดคลุมม่วงซึ่งยืนเอามือไพล่หลังอยู่ไม่ไกล จากนั้นนางก็หันมองซูอี้ที่นั่งอยู่ที่เดิมอย่างสงบตั้งแต่ต้นจนจบ ในที่สุดก็ตระหนักได้ว่าซูอี้นั้นไม่ได้หยิ่งผยอง ไม่จำเป็นต้องใช้ป้ายหยกม่วงเพื่อกลายเป็นเสือ เพราะเขามีความมั่นใจอยู่แล้วนายหญิงช่วยอวินสูดหายใจลึกหันมองอาวุโสหลีด้วยท่าทีไม่แยแส ก่อนกล่าวถ้อยคำออก อาวุโสหลีจำสิ่งที่ข้าพูดก่อนขึ้นมาได้หรือไม่ อย่าเข้ายุ่งเกี่ยวอย่าพูดจาไร้สาระเจ้า จงแก้ไขมันด้วยตัวเองซะ อาวุโสหลีสีหน้าเศร้าหมองขณะพึมพำ มันเป็นหายนะจากปากข้าเองผู้เฒ่าชราสายตาพร่ามัวมองเห็นผิดไป จึงมีราคาที่ต้องจ่าย กฤบอสีหน้าเผยความเจ็บปวดเลือดไหลย้อยจากริมฝีปากที่ปิดแน่น จากนั้นมืออันสั่นเทาของเขาจับลิ้นเปื้อนเลือดออกจากปาก ก่อนโค้งศีรษะลงในทิศทางของซูอี้ รับชมฉากนองเลือดนี้เฉินจินหลงและผู้อื่นใบหน้าซีดเผือด พวกเขาทุกคนต่างรู้จักอาวุโสหลี คนผู้นี้เป็นลูกน้องที่น่าเชื่อถือมากที่สุดของนายหญิงช่วยอวิน ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังด้วยการบ่มเพาะขอบเขตรวบรวมลมปราณ ตัวตนของเขาทัดเทียมกับผู้นำตระกูลหลายคนในเมือง แต่ตอนนี้เขาทำได้เพียงกัดลิ้นและก้มศีรษะยอมรับความพลาดพลั้งของตนเอง คุณชายซูคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ โจวจือหลีเอ่ยถามด้วยรอยยิ้ม ซูอี้เพียงโบกมือเกียจคร้านเกินจะกล่าวถ้อยคำใด โจวจือหลีพยักหน้าก่อนหันไปทางนายหญิงช่วยอวิน ให้เขาลงไปรักษาตัวส่วนเจ้าอยู่คุยกับเราเรื่องอื่นต่อ นายหญิงช่วยอวินลอบถอนหายใจเร่งรีบกล่าวเตือนอาวุโสหลี เขาหันหลังเดินจากไปแลเห็นแผ่นหลังอันหมองหม่น ซูอี้ลุกขึ้นยืนมองโจวจือหลีและกล่าวออก ในเมื่อเจ้าต้องการทดแทนหนี้บุญคุณครั้งก่อน เช่นนั้นเจ้าต้องจัดการเรื่องวันนี้ ซึ่งข้าขอเพียงข้อเดียวเท่านั้น อย่าให้เรื่องนี้รั่วไหลออกไปแม้เพียงเสี้ยวเดียว เขาเพิ่งมาถึงมหานครอวิงเหอวันนี้ หากสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่แพร่งพรายออกไปถึงหูเหล่าศัตรู มันไม่ใช่เป็นการบอกเตือนศัตรูของเขาให้หลบลี้ไปหรืออย่างไร นั่นไม่ใช่สิ่งที่ซูอี้ต้องการเห็น โจวจือหลีกล่าวถ้อยคำผิดหวัง คุณชายซูจัดการเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้นับว่าเป็นการแทนคุณใหญ่ครั้งนั้นได้อย่างไร แต่อย่าได้กังวลปล่อยให้ข้าจัดการเองเปลือกตามู่จงถิงกระตุกไหวซูอี้ผู้นี้กล้าสั่งองค์ชายหกทำสิ่งต่างๆแต่ขณะเดียวกันองค์ชายหกกลับดูยินดี รับชมสิ่งนี้ทำให้เขาตระหนักได้ว่าซูอี้ไม่ใช่คนธรรมดายิ่งกว่าที่คิด ไปกันเถอะซูอี้ก้าวไปข้างหน้าพร้อมผลักรถเข็นของเฟิงเสี่ยวเฟิงเอ่ยเรียกหวงเฉียนจอวินและคนอื่นให้ออกไปพร้อมกัน ครั้งถึงหน้าประตูเขาพลันฉุกคิดบางสิ่งและกล่าวออกอีกอย่างไม่ต้องสร้างความลำบากให้เถ้าแก่เนี้ยช่วยอวินนางเป็นคนฉลาด ที่สำคัญค่าใช้จ่ายงานเลี้ยงวันนี้อย่าลืมช่วยค่าจ่ายด้วยเมื่อจบประโยคซูอี้และพวกหวงเฉียนจอวินออกไป ห้องโถงตกอยู่ในความเงียบไม่ว่าจะเป็นพวกเฉินจินหลงหรือนายหญิงช่วยอวินพวกเขาทั้งหมดล้วนจับจ้องไปที่โจวจือหลี เมื่อซูอี้ไม่อยู่แล้วท่าทีของโจวจือหลีแปรเปลี่ยนเป็นเย็นชา เขานั่งลงบนเก้าอี้ด้วยท่าทีวางอำนาจบอกเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่มาทั้งหมดพูดให้กระชับและเรียบง่ายข้าไม่ชอบเรื่องไร้สาระ นายหญิงช่วยอวินบอกเล่าถึงเหตุการณ์ที่เห็นอย่างกระชับและตรงประเด็น กลายเป็นว่าตระกูลเซียวกำลังติดพันซูอี้เมื่อโจวจือหลีรู้ว่าซูอี้ใช้ป้ายหยกม่วงเพื่อจัดงานเลี้ยงในโถงทันทีรีของชั้นเก้าเขาอดไม่ได้จะถอนหายใจไม่ทราบเลยว่าเป็นใครในตระกูลเซียวที่มีไหวพริบเช่นนี้เขาได้ตัดหน้าข้าก่อนแล้ว หัวใจนายหญิงช่วยอวินสั่นสะท้านคุณชายซูกล่าวไว้ว่าเขาได้รับป้ายหยกนี้จากผู้อาวุโสเซียวเทียนเชวี่ยอ ดวงตาโจจือหลีรีเล็กลงก่อนกล่าวถ้อยคำออกกลับกลายเป็นผู้อาวุโสเซียวนี่เองถูกต้องแล้วเฉพาะผู้มีสติปัญญาเลิศล้ำเช่นผู้อาวุโสเซียวเท่านั้นจึงจะสามารถเห็นความพิเศษของซูอี้ได้ เซียวเทียนเชวี่ยอมู่จงถิงประหลาดใจเช่นกัน นั่นคือจอวินอ๋องหลานหลิงผู้มีชื่อเกรียงไกรไปทั่วล่า นายหญิงช่วยอวินอดไม่ได้ที่จะสำนึกผิดในใจเป็นเรื่ององค์หน้าขันที่นางและอาวุโสหลีนึกคิดไปว่าซูอี้โป้ปด ใครจะคาดคิดป้ายหยกม่วงนี้เป็นของขวัญจากเซียวเทียนเชวี่ยอจริง แต่แม้ป้ายแผ่นเล็กนี้จะมีอำนาจน่าสะพรึงผู้ถือมันกลับน่าหวั่นเกรงยิ่งกว่า ซูอี้เพิ่งบอกกล่าวว่าเจ้าเป็นคนฉลาดเช่นนั้นข้าจะไม่ทำให้เจ้าต้องลำบาก ถัดจากนั้นโจจือหลีกล่าวถ้อยคำเอาแต่ใจแต่เรื่องวันนี้ต้องได้รับการแก้ไขอย่างถูกต้องอย่างน้อยก็อย่าทำให้ซูอี้ผิดหวังเจ้าคิดว่าอย่างไร นายหญิงช่วยอวินกล่าวเสียงค่อยทุกสิ่งอย่างจะเป็นไปตามคุณชายปรารถนาเจ้าค่ะ โจจือหลียิ้มพอใจก่อนหันมองมู่จงถิงและกล่าวออกท่านมู่ตัวตนของข้าคงไม่เหมาะสมเท่าไหร่เหตุใดท่านจึงไม่จัดการปัญหาในวันนี้แทนข้าล่ะ มู่จงถิงยิ้มตอบเรื่องเล็กข้าเป็นผู้ว่าเขตปกครองหยงเหอผู้ใดอยากล้างแค้นขอให้มา โจจือหลีพยักหน้ารับและกล่าวกับนายหญิงช่วยอวินจงจำให้ขึ้นใจว่าเป็นท่านมู่ที่สังหารทั้งสองในคืนนี้ส่วนเหตุผลประกอบเจ้าคิดขึ้นเองได้เลย หัวใจนายหญิงช่วยอวินสั่นสะท้านนางพยักหน้าครั้งแล้วครั้งเล่า มองเห็นว่าบุคคลสำคัญอย่างมู่จงถิงจึงทำได้เพียงเชื่อฟังถ้อยคำของโจจือหลีเห็นเช่นนี้นางจะไม่เข้าใจได้อย่างไรว่าตัวตนของโจจือหอลีน่าเกรงขามเพียงใด หวนนึกถึงท่าทีของโจจือหลีที่มีต่อซูอี้อีกครั้งนายหญิงช่วยอวินตระหนักถึงปากที่เต็มไปด้วยความขมขื่นไม่สามารถแก้ไขสิ่งใดได้อีก ส่วนคนพวกนี้โจจือหลีหันมองเฉินจินหลงและคนอื่นๆจางตัวเอ่ยคำแนะนำด้วยท่าทีจริงจังแค่ฆ่าทิ้งทั้งหมดยิ่งคนรู้เรื่องราวนี้น้อยลงเท่าใดยิ่งดีจะปลอดภัยที่สุด เฉินจินหลงและคนอื่นหวาดกลัวจนแทบเป็นสิ้นสติรีบเอ่ยถ้อยคำคร่ำครวญและอ้อนวอนขอความเมตตา ข้าผู้บริสุทธิ์โดยไม่เลือกปฏิบัตินั้นไม่ดีโจจือหลีครุ่นคิดครู่หนึ่งก่อนกล่าวออกด้วยรอยยิ้มบันทึกตัวตนพวกเขาทีละคนไถ่ถามเกี่ยวกับเครือญาติและสหายหากข่าวคราวรั่วไหลออกไปไม่ว่าจะมาจากผู้ใดให้กำจัดพวกเขาและกลุ่มคนเบื้องหลังทิ้งทั้งหมด บทลงโทษแบบติดร่างแห มันโหดเหี้ยมและเลือดเย็นอย่างไม่ต้องสงสัยซึ่งแม้แต่จักรพรรดิบางองค์ที่มีจิตใจอันโหดเหี้ยมก็ไม่ทำเช่นนี้ แต่อย่างน้อยก็ให้โอกาสเฉินจินหลงได้มีชีวิตอยู่ต่อ สิ้นเสียงโจจือหลีลุกขึ้นเดินออกไปพร้อมกับมู่จงถิง ส่วนที่เหลือให้จางตัวและคนอื่นสสางเรื่องราวในเวลานี้นายหญิงช่วยอวิงไม่รู้แล้วว่าควรมีความสุขหรือเศร้าโศกดีความคิดมากมายผสมปนเปในใจ โถงห้วงสมุทรเรื่องราวคลี่คลายหรือไม่ชิงจินพิงราวบันไดเหม่อมองออกไปไกลพลันหันกลับมามองโจจือหลีและมู่จงถิงที่เดินเข้ามา เรียบร้อยดีโจจือหลีถอนหายใจแผ่วเบาน่าเสียดายที่เป็นเรื่องเล็กเกินกว่าจะใช้ความสามารถของข้ามิเช่นนั้นบางทีซูอี้อาจได้เห็นความจริงใจและยอมทำงานให้ ชิงจินเย้ยหยันแม้ว่าเจ้าไม่ได้ไปคนอย่างเขาก็มีวิธีแก้ปัญหาด้วยตนเองบางทีการที่เจ้าออกไปช่วยเจ้าไม่ได้ช่วยเขาแต่เป็นกลุ่มคนฝั่งตรงข้ามเขามากกว่า โจจือหลียิ้มอย่างขมขื่นอาจารย์อาอย่าทำให้ข้ารู้สึกว่าตัวเองโง่เขลาแบบนี้ได้หรือไม่ ข้าแค่อยากเตือนอีกครั้งว่าคนอย่างซูอี้ไม่มีทางรับอำนาจในมือเจ้าสิ่งที่เขาไล่ตามคงเหมือนกับตัวข้ามันเป็นการบรรลุเส้นทางเต๋าเป็นหนทางสู่ชีวิตอันเป็นนิรันดร์ที่แท้จริง ชิงจินหวนนึกถึงทุกการพบปะกับซูอี้ดวงตาของนางสั่นไหวราวกับสายลมพัดหวน ชีวิตอันเป็นนิรันดร์วิถียิ่งใหญ่นั้นมีอยู่จริงหรือมู่จงถิงอดไม่ได้จะเอ่ยถามชิงจินกล่าวตอบอย่างไม่ลังเลมีแน่นอนแต่แล้วนางกลับส่ายศีรษะหันมองฉากค่ำคืนนอกหน้าต่างพลางลอบถอนหายใจน่าเสียดายในประวัติศาสตร์ต้าโจวตั้งแต่โบราณกาลมีเพียงเทพเซียนเดินดินที่ดำรงอยู่เท่านั้นไร้ซึ่งตัวตนที่สามารถเหาะเหินเดินบนอากาศได้บางทีนั่นอาจเป็นเทพเซียนที่แท้จริง มู่จงถิงรู้สึกทึ่งเขารู้จักเทพเซียนเดินดินแต่เทพเซียนที่เหาะเหินได้จะมีลักษณะเป็นอย่างไร ไม่มีใครล่วงรู้ได้ในเวลานี้สายตาชิงจินเหลือบเห็นซูอี้และคนอื่นเดินออกจากภัตตาคารกำเนิดสมบูรณ์ ท่าทางของชายคนนี้ราวกับเทพเซียนผู้ถูกเนรเทศทว่าเขาเย่อหยิ่งเกินไป รับชมร่างสูงและโดดเดี่ยวของซูอี้ชิงจินพึมพำกับตัวเองแผ่วเบา ถนนต้นหลิวภายในลานบ้านทรุดโทรมที่สร้างจากอิฐโคลนซูอี้และเฟิงเสี่ยวเฟิงนั่งอยู่หน้าบันไดหินในมือต่างถือไหสุราพูดคุยและดื่มด้วยกัน เฟิงเสี่ยวหอรานนั่งอยู่ไม่ไกลมือถือยาแกล้งจิ้งหรีดบนพื้น ส่วนอาเฟยถูกส่งกลับบ้านไปแล้วหวงเฉียนจอวินใช้โอกาสนี้เพื่อออกไปหาซื้อบ้านในเมือง ศิษย์พี่ซูอี้ท่านแตกต่างจากเมื่อก่อนจริงๆเฟิงเสี่ยวเฟิงถอนหายใจ กระทั่งตอนนี้ก็ยังยากสำหรับเขาที่จะสงบสติลงเมื่อหวนนึกถึงแสงเงาของคมดาบที่วูบไหวในภัตตาคารกำเนิดสมบูรณ์ แม้แต่ผู้แข็งแกร่งอย่างเฉินจินหลงยังทำได้เพียงคุกเข่าและก้มศีรษะลง ตัวตนอันโดดเด่นอย่างเนียนอวินเฉียวและเหยียนเฉิงหลงหากบอกว่าจะฆ่าศิษย์พี่ของเขาก็ฆ่าอย่างง่ายดาย แม้จะมีนายหญิงช่วยอวินและอาวุโสหลีออกหน้าซูอี้ยังสามารถพูดคุยและหัวเราะอย่างห้าวหาญ และยิ่งไปกว่านั้นอำนาจเหล่านั้นแทบเรียกได้ว่าไม่ได้มาจากอำนาจของป้าหยกม่วง จากนั้นโจจือหลีและกลุ่มของเขาก็มาถึงทีละคนเฟิงเสี่ยวเฟิงตระหนักได้ว่าศิษย์พี่ซูอี้ไม่ใช่คนเดิมที่เขารู้จักอีกต่อไป ขณะนี้พลังของศิษย์พี่เขาผู้นี้แม้แต่ปรมาจารย์วิถียุทธยังต้องแสดงท่าทีนอบน้อม ผู้คนอาจเปลี่ยนไปแต่ข้ายังไม่ลืมว่าผู้ใดเป็นมิตรหรือศัตรูซูอี้จิบสุราและกล่าวตอบเป็นกันเอง เฟิงเสี่ยวเฟิงพยักหน้ารับก่อนหัวเราะกับตัวเองก่อนหน้านี้ข้ากังวลแทบแย่แต่ตอนนี้หากคนเหล่านั้นต้องการกลับมาล้างแค้นเกรงว่าจะไม่ต่างจากการปาไข่กระทบหินดูเหมือนว่าข้าจะกังวลมากเกินไปเอง ซูอี้ตบไหล่เขาพร้อมกล่าวออกด้วยรอยยิ้มเอาละอย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องน่ารำคาญเหล่านั้นเลยพรุ่งนี้เราจะย้ายบ้านกันจากนั้นข้าจะช่วยรักษาขาของเจ้าอีกอย่างข้าจะสอนเสี่ยวหอรานให้บ่มเพาะด้วย รักษาขาเฟิงเสี่ยวหอรานเป็นคนแรกที่กล่าวขึ้นอย่างตื่นเต้นนางลุกขึ้นเดินมาหาซูอี้และกล่าวออกพี่ซูอี้พี่ชายของข้าจะฟื้นตัวได้จริงหรือ ในตาลุ่มลึกและงดงามของเด็กสาวเปล่งประกายสดใสเปี่ยมล้นด้วยความหวัง เฟิงเสี่ยวเฟิงตกตะลึงขณะหัวใจปั่นป่วนอย่างรุนแรงก็แค่กระดูกหักแม้แต่ตัวตนอย่างพวกปรมาจารย์วิถียุทธยังแก้ไขได้โดยง่ายดายแน่นอนว่าสำหรับข้าจึงไม่มีปัญหาอะไรซูอี้กล่าวออกด้วยรอยยิ้ม ถ้อยคำเหล่านี้ดังกังวานชัดเจนหากผู้อื่นได้ยินพวกเขาคงกล่าวหาว่าซูอี้หยิ่งผยองเพ้อเจ้อ แต่เฟิงเสี่ยวหอรานกลับปลาบปลื้มใจยิ่งยอดเยี่ยมไปเลยเฟิงเสี่ยวเฟิงอดไม่ได้จะกล่าวถ้อยคำลังเลศิษย์พี่ซูอี้หากไม่ใช่เรื่องง่ายอย่าได้ฝืนกำลังข้า ซูอี้ยิ้มกล่าวอย่าคิดสิ่งใดให้มากวันพรุ่งนี้เจ้าจะรู้เอง พี่ซูอี้ขอบคุณเจ้าค่ะเฟิงเสี่ยวหอรานสูดหายใจเข้าลึกก่อนโค้งคำนับลงด้วยสีหน้าจริงจังและใสซื่อเมื่อใดที่เติบใหญ่ข้าจะตอบแทนบุญคุณอย่างดีด้วยช่วงชีวิตที่เหลือของข้า ซูอี้หันมองเฟิงเสี่ยวเฟิงและกล่าวยิ้มดูสิแม้แต่เสี่ยวหอรานยังเชื่อใจข้ามากแล้วเจ้ามัวกังวลสิ่งใด เฟิงเสี่ยวเฟิงเกาศีรษะและเผยยิ้มขมขื่นในหัวใจเขารู้สึกว่าทุกสิ่งอย่างในคืนนี้ดูเกินจริงราวกับเป็นความฝันกลัวว่าเมื่อตื่นมาจะพบเพียงความว่างเปล่าเท่านั้น ภายในคืนเดียวกันหลี่โม่อวินก้าวเดินตามลำพังบนถนนอันพลุกพล่านทว่ากลับหนาวสะท้านในหัวใจอย่างไม่อาจอธิบายได้ ไม่นานนี้เขาเพิ่งเห็นซูอี้และกลุ่มของเขาขึ้นรถม้าออกจากภัตตาคารกำเนิดสมบูรณ์โดยไม่ได้รับอันตรายใด แต่เมื่อเขาไปภัตตาคารกำเนิดสมบูรณ์เพื่อสอบถามเรื่องราวกลับพบว่าข่าวคราวความสยดสยองทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับโถงทานคีรีในชั้นเก้าถูกปิดกั้นอย่างสมบูรณ์ สิ่งที่ทำให้ระแวดระวังยิ่งกว่านั้นคือนายหญิงช่วยอวินปรากฏตัวพร้อมกลุ่มคนแปลกหน้าด้วยท่าทีจำยอมและเชิญเขาไปยังห้องส่วนตัว ชายคนหนึ่งนามว่าจางตู้กล่าวเตือนเขาด้วยสีหน้าเรียบเฉยว่าเรื่องราวเกี่ยวกับงานเลี้ยงในภัตตาคารกำเนิดสมบูรณ์ค่ำคืนนี้ห้ามแพร่งพรายเด็ดขาด มิฉะนั้นเขาและครอบครัวในเมืองกวางหลิงจะถูกกวาดล้างสิ้น หลี่โม่อวินรู้สึกถึงความผิดปกติอย่างถึงที่สุดทั้งยังเคืองโกรธและแคลงใจ เขาไม่รู้ว่าเกิดสิ่งใดขึ้นในโถงทานคีรีแล้วเขาจะแพร่งพรายสิ่งใดได้ แต่เขาไม่อาจเพิกเฉยต่อคำขู่นี้เพราะนายหญิงช่วยอวินบอกกล่าวว่าผู้ใดก็ตามที่ทำเรื่องราวคืนนี้รั่วไหลออกไปจะต้องตายจะไม่มีใครได้รับการยกเว้นรวมถึงตัวนางเองด้วย สิ่งนี้ทำให้หัวใจหลี่โม่อวินเย็นเยียบอย่างสมบูรณ์กระทั่งออกจากภัตตาคารกำเนิดสมบูรณ์เขายังรู้สึกประหม่าอยู่เล็กน้อย หลังจากเฉินจินหลงและคนอื่นไปยังโถงทานคีรีพวกเขาถูกซูอี้ฆ่างั้นหรือ นายหญิงช่วยอวินเป็นตัวตนที่ทรงอำนาจมากแต่นางยังถูกสั่งให้ปิดปากไว้ทั้งยังไม่กล้าขัดคำสั่งนี่ดูราวกับไม่ใช่เรื่องจริง ซูอี้ซูอี้เจ้าเก็บซ่อนความลับไว้มากมายเพียงใดกันแน่ ระหว่างทางในหัวหลี่โม่อวินเต็มไปด้วยความคิดหลากหลายหัวใจตกอยู่ในภวังค์ ครั้งเผชิญหน้ากับซูอี้ในอดีตหลี่โม่อวินอ้างตอนว่าเป็นคนรุ่นใหม่อันดับหนึ่งแห่งเมืองกวางหลิงและถือว่าซูอี้เป็นเพียงเขยแต่งเข้าบ้านที่สูญเสียการบ่มเพาะเป็นคนไร้ค่าโดยสมบูรณ์ และเพราะเหวินหลิงเจ้าเขาจึงต้องการจัดการซูอี้อย่างลับๆเพื่อที่จะได้ไล่ตามนางอย่างไร้ข้อกังขา ทว่าหลี่โม่อวินไม่คาดคิดมาก่อนนะว่าซูอี้จะปิดบังความโหดเหี้ยมของตัวเองไว้ วันที่สองเดือนสองเขยแต่งเข้าบ้านผู้นี้ประสบความสำเร็จในงานประลองประตูมังกรสร้างชื่อเสียงโด่งดังไปทั้งสองฝั่งแม่น้ำต้าฉาง ไม่กี่วันต่อมาหยวนลั่วซีคุณหนูตระกูลหยวนผู้มีอำนาจสูงศักดิ์ในมหานครอวินเหอ ยอมรับเขยผู้นี้เป็นแขกผู้มีเกียรติ แล้วมาวันนี้ซูอี้ได้ปรากฏตัวที่ภัตตาคารกำเนิดสมบูรณ์ในมหานครอวินเหอ ทั้งได้รับการต้อนรับจากนายหญิงช่วยอวินและสามารถจัดงานเลี้ยงในโถงทานคีรีบนชั้นเก้า และด้วยเหตุใดไม่ทราบได้แต่น่าจะเป็นเพราะการดำรงอยู่ของซูอี้ส่งผลให้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในโถงทานคีรีคืนนี้ถูกปิดกั้น แม้แต่ตัวตนที่ไม่เกี่ยวข้องอย่างเขาก็ยังต้องทนรับคำเตือนและการคุกคามอันโหดเหี้ยมที่สุด นี่ดูเหลือเชื่อเกินไป สำหรับหลี่โม่อวินเรื่องราวเหล่านี้ไม่ต่างจากการถูกตบครั้งแล้วครั้งเล่า จนถึงตอนนี้หัวใจเขาอัดแน่นด้วยความสับสนในภายภาคหน้าเขาจะยังต้องการต่อสู้กับตัวตนแสนอันตรายอย่างซูอี้อีกหรือ ทันใดนั้นเสียงพูดคุยและหัวเราะดังขึ้นจากสถานที่ไม่ไกลนัก หลี่โม่อวินเหลือบมองอย่างไม่ได้ตั้งใจสายตาพลันสะดุดกับร่างงามสง่าอันคุ้นเคย หญิงสาวสวมชุดกระโปรงยาวสีเหลืองอ่อนมวยผมขึ้นสูงเอวคอดบางคิ้วดั่งหยกผิวขาวยิ่งกว่าหิมะใบหน้าเข้ารูปดูงดงามทั้งยังเปี่ยมล้นด้วยความมีชีวิตชีวาและบริสุทธิ์ ภายใต้แสงจากไฟถนนนางเปรียบเสมือนเทพธิดาที่หลุดออกมาจากภาพวาดทุกท่วงท่าดูงดงามแอละอ่อนช้อย นางมาพร้อมกับกลุ่มสหายหญิงสาวเมื่อเปรียบเทียบกับนางแล้วคนอื่นล้วนเหมือนมีใบหน้าธรรมดา ราวกับไข่มุกท่ามกลางผืนทรายพวกนางพูดคุยและหัวเราะไปตลอดทางทั้งยังต้องประหลาดใจกับจำนวนของสายตาที่จับจ้องมายังหญิงสาว เหวินหลิงเสวี่ยอหลี่โม่อวินตกตะลึงทันใดนั้นก็จำได้ว่าเมื่อไม่นานมานี้ภายใต้การจัดการส่วนตัวของเจ้าสำนักดาบชิงเหอซือคงสัวเหวินหลิงเสวี่ยอไม่เพียงเข้ามาอยู่ในสำนักดาบชิงเหอเพื่อฝึกฝนแต่ยังกลายเป็นศิษย์สายในทันทีอีกต่างหาก เหตุการณ์นี้สร้างความฮือฮาอย่างมากทว่าขณะเดียวกันก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์มากมายโดยกล่าวว่าเหวินหลิงเสวี่ยออาศัยความสัมพันธ์ของพี่สาวเพื่อเข้าสู่สำนักดาบชิงเหอ ด้วยระดับการบ่มเพาะที่นางมีขณะนี้นางไม่คู่ควรกับการเป็นศิษย์สายในแม้แต่น้อย แม้กระทั่งศิษย์สายในสำนักคนอื่นๆยังก้าวออกมาเพื่อท้าทายเหวินหลิงเสวี่ยอ แต่ผลลัพธ์ที่ออกมานั้นภายในสามกระบวนท่าศิษย์สายในเหล่านั้นกลับพ่ายแพ้ไปอย่างน่าสังเวช เหวินหลิงเสวี่ยอสร้างชื่อในการต่อสู้ครั้งนั้นแล้วยังพิสูจน์ความแข็งแกร่งของตนเองแม้แต่คำวิพากษ์วิจารณ์ก็หายไป จนถึงตอนนี้เหวินหลิงเสวี่ยอได้กลายเป็นบุคคลที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในหมู่ศิษย์สายใน ไม่ใช่เพียงเพราะความแข็งแกร่งเท่านั้นแต่ยังเป็นเพราะรูปลักษณ์อันโดดเด่นหาใครเปรียบเทียบได้ไม่เฉกเช่นเทพธิดาในภาพวาดซึ่งทำให้หญิงสาวรอบกายดูจืดจางเมื่อถูกเปรียบเทียบ เฮ้อไม่นานหลี่โม่อวินก็ถอนหายใจ เขาพลันหวนนึกได้สิ่งหนึ่งเคยแต่งเข้าบ้านอย่างซูอี้ไม่เพียงแต่มีภรรยาผู้แสนเย็นชาและเด็ดเดี่ยวเช่นเหวินหลิงเจาแต่เหวินหลิงเสวี่ยอยังเป็นสหายคนสนิทที่สุดของเขยผู้นี้ด้วย ยิ่งครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้มากเท่าไหร่หัวใจของหลี่โม่อวินยิ่งรวดร้าวราวกับจะแตกสลายให้ได้ ตรอกหยกวสันต์ที่ซ่อนของกลุ่มพยัคฆ์ทมิฬ เมื่อเห็นเลือดที่ไหลนองบนพื้นผู้นำกลุ่มหลู่เฉวียนอดไม่ได้ที่จะหายใจเข้าลึกมือและเท้าเย็นเยือก สมาชิกคนสำคัญดังกระดูกสันหลังของกลุ่มถูกฆ่าตายไปแล้ว เจ็ดถึงแปด คน ครั้งรับรู้เหตุการณ์จากลูกน้องความตกตะลึงปรากฏบนใบหน้าเขา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากการจับเด็กสาวตัวเล็กที่อาศัยอยู่ในถนนต้นหลิวอย่างนั้นหรือ ถนนต้นหลิวสถานที่อยู่อาศัยของกลุ่มคนยากไร้ที่สุดของมหานครอวินเหอ แต่ละคนไม่ต่างจากมดปลวกดิ้นรนเอาชีวิตรอดในแต่ละวันแม้ถูกฆ่าตายก็ไม่ต้องกังวลว่าจะมีปัญหาใดตามมา แต่แล้วคราวนี้พวกเขาจับตัวเด็กสาวธรรมดาจากถนนต้นหลิวแต่ผลลัพธ์กลับกลายเป็นแหล่งกบดานกลุ่มพยัคฆ์ทมิฬถูกถล่มย่อยยับพี่น้องตายนับไม่ถ้วนซึ่งทำให้หลู่เฉวียนแทบไม่เชื่อหูอยู่ครู่หนึ่ง ทราบหรือไม่ว่ามันเป็นใครหลังจากผ่านไปนานหลู่เฉวียนเอ่ยถามด้วยใบหน้าซีดเผือด ลูกน้องบริเวณใกล้เคียงต่างส่ายศีรษะหนึ่งในนั้นกล่าวออกอย่างลังเลเรียนท่านผู้นำเท่าที่เรารู้พี่ชายของเด็กสาวคนนั้นเคยเป็นศิษย์สายนอกของสำนักดาบชิงเหอขอรับ ท่าทีของหลู่เฉวียนแปรเปลี่ยนในทันใดเมื่อเห็นว่าเขากำลังโกรธชายคนนั้นจึงรีบกล่าวต่อท่านผู้นำอย่าเพิ่งโกรธไปแม้พี่ชายของเด็กสาวคนนั้นจะเคยเป็นศิษย์สายนอกของสำนักดาบชิงเหอแต่ครึ่งปีก่อนเขาถูกสำนักดาบชิงเหอทอดทิ้งเนื่องจากเขากลายเป็นคนพิการไร้ประโยชน์เป็นคนไร้ซึ่งอำนาจและไร้ประโยชน์ยิ่งกว่าคนธรรมดาหลู่เฉวียนคล้ายกับไม่มั่นใจไปตรวจสอบอย่าลืมดูว่ามีใครติดต่อกับพี่น้องคู่นี้เมื่อไม่นานนี้ไหม ความเกลียดชังนี้ไม่สามารถปล่อยไว้ได้หากชัดเจนแล้วข้าจะไปขอให้ผู้อาวุโสอู่เทียนห้าวอออกมาจัดการเรื่องนี้เป็นการส่วนตัว อู่เทียนห้าวอเจ้าแห่งโลกใต้ดินฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ในมหานครอวินเหอถูกยกย่องจากหลายกลุ่มให้เป็นอันดับหนึ่งและยังมีชื่อเสียงในฐานะเจ้าแห่งการฆ่าฟัน ขอรับสมาชิกกลุ่มพยัคฆ์ทมิฬต่างพยักหน้าเห็นด้วยพร้อมเผยท่าทีตื่นเต้น จำไว้แค่สืบหาข่าวอย่าแหวกหญ้าให้งูตื่นหลู่เฉวียนเป็นกังวลจึงเอ่ยเตือนอีกครั้งคราวนี้ฝ่ายตรงข้ามสามารถฆ่าล้างสมาชิกกลุ่มของเขาได้อย่างง่ายดายดังนั้นจึงไม่ใช่คนธรรมดาเป็นแน่ หลู่เฉวียนไม่ใช่คนโง่เขาไม่เคยคิดต่อสู้อย่างประมาท เช้าวันรุ่งขึ้นใจกลางพื้นที่ตะวันตกเฉียงใต้ของมหานครอวินเหอหวงเฉียนจอวินขับรถม้าพาซูอี้เฟิงเสี่ยวเฟิงและเฟิงเสี่ยวหอรานเข้ามายังตรอกที่เรียกว่าน้ำเต้าดอกจันหนึ่ง ผู้อยู่อาศัยในตรอกน้ำเต้าแห่งนี้ล้วนร่ำรวยและมั่งคั่ง หวงเฉียนจอวินใช้เงินสามหมื่นตำลึงเมื่อคืนนี้เพื่อซื้อบ้านขนาดใหญ่ภายในตรอก ลานบ้านปูด้วยอิฐสีน้ำเงินและกระเบื้องดำล้อมรอบด้วยป่าไผ่มีห้องห้าห้องพร้อมของตกแต่งทุกชนิด ภายในสวนปลูกต้นทับทิมต้นพุทราต้นท้อและอีกมากมายซึ่งล้วนมีอายุมากกว่าสามสิบปีต้นสูงใหญ่และดูแข็งแรง นอกจากนี้ยังมีสวนผักบ่อน้ำแปลงดอกไม้เถาองุ่นเสาหินบ่อปลาสะบัวและอีกมากมายสภาพแวดล้อมโดยรอบเงียบสงบมาก รับชมฉากดังกล่าวซูอี้อดพยักหน้ากล่าวออกไม่ได้ไม่เลวเลย หวงเฉียนจอวินเฝ้าสังเกตสีหน้าของซูอี้อย่างระมัดระวังโดยตลอดเมื่อเห็นใบหน้าพอใจของอีกฝ่ายเขาพลันถอนหายใจด้วยความโล่งอก